อันนี้เป็นร้านยำแหนมนะอยู่ที่นครหลวงอยู่ที่ตลาดสุวรรณเกลียวทองอ่ะเนาะ แล้วตอนนี้ก็มาเหมือนกับว่ามาขายที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะเป็นศาลากลางจังหวัดมาเฉพาะวันไหนอะครับ
คือมันจะมีตารางมานะ
อ่า
ค่ะคือ
มีตารางมาเนาะแล้วนี่ก็เป็นยำปลาดุกฟูเนาะ
ค่ะอันนี้แยกเครื่องค่ะ
ยำปลาดุกฟูแล้วก็มี
อันนี้เป็นปลาดุกฟูข้าวแตนค่ะ
อันนี้ข้าวแตนนะครับถุงเท่าไหร่ครับข้าวแตน
ถุงละยี่สิบห้าบาทค่ะพอดีสติกเกอร์มันหมดเนี่ยเราเลยไม่ได้
อ่า ถุงละยี่สิบห้าบาทก็ปกติก็ขายที่ร้านสุวรรณเกลียวทองนี้เขาจะขายได้แค่ อย่างเดียวป่ะ
ใช่ค่ะ
หรือหรือขายได้หมดอันนี้
ขายได้หมด
อันนี้ก็เป็นยำสดๆเลยเนาะ
ค่ะ
เป็นยำแหนม
ยำแหนมข้าวทอดยำใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
ยำแหนมข้าวทอดนะครับชื่อวิภาดางามนิกรเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อ่า ก็ ยำแหนม แล้วก็ มันก็จะมี
ยำยำแหนมข้าวทอด
ยำแหนมข้าวทอดนะครับ อันนี้ก็รวมกลุ่มกันทอดหรือว่าทอดเองอะ
ทำทำเอง
ทำเอง